บอนนาไทยด่าง เพชรประกาย ริมบึง บอนนาไทยด่าง เพชรประกายริมบึง ค้นพบที่จังหวัดพิษณุโลก บริเวณบ่อวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่มีบอนนาเกิดขึ้นมากมาย และในจำนวนหนึ่งเป็นบอนนาด่างที่มีความด่างสวยงามมาก ในบริเวณวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์เป็นหนึ่งใน 9 อำเภอของจังหวัดพิษณุโลก เดิมเป็นตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอพรหมพิราม และวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2491 ได้ยกฐานะเป็นกิ่งอำเภอ ต่อมาเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2499 ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอวัดโบสถ์ และยังมีวัดสำคัญคือวัดเสนาท วัดเก่าแก่กว่าพันปีที่จังหวัดพิษณุโลก เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนานและมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ค้นพบที่จังหวัดพิษณุโลก หมู่บ้านหนองของ หมู่ 9 ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ ผู้ค้นพบคนแรกคือ คุณอาร์ตนครสวรรค์ ผู้ครอบครองคนปัจจุบันคือ คุณชัยวัฒน์ โถทอง เป็นผู้ดูแลเพาะปลูกและขยายพันธุ์ ผู้ร่วมดูแลคือ คุณอัมพร เหม็นจ้อน เป็นผู้ดูแลด้านการขาย การเพาะปลูกและขยายพันธุ์ บอนนาด่างเพชรประกายริมบึง เกิดขึ้นที่บ่อน้ำแถวบ่อวัดโบสถ์ข้างๆบ้านของตนเอง เมื่อคุณอาร์ตนครสวรรค์มาพบเจอและได้นำไปเพาะพันธุ์ จึงได้แนะนำให้คุณชัยวัฒน์และคุณอัมพรได้นำมาทดลองปลูกที่บ่อในบ้านตัวเอง ซึ่งเป็นบ่อของพ่อคุณชัยวัฒน์ บ่อแห่งนี้จึงมีบอนนาด่างเกิดขึ้นมากมาย และได้ให้ลวดลายและความด่างที่หลากหลาย ทั้งด่างขาว ด่างเหลือง ด่างพาไลโซ ด่างฮาร์ป ด่างสามสี คือขาว เหลือง เขียว มีความหลากหลายและสวยงามแทบทุกต้นเลยนะครับ บอนนาด่างเพชรประกายริมบึง มีความสูงของต้นแม่อยู่ที่ 150 ขึ้นไปถึง 2 เมตรเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นบอนนาไทยด่างขนาดใหญ่ที่มีความงดงามมากเลยนะครับ ใครเห็นก็คงอดหลงไหลในเสน่ห์ในความงามของเขาไม่ได้ อยากจะถือครองเป็นเจ้าของหลายคนกันเลย เล่าย้อนเวลาจะขอพาไปชมบอนนาด่างสวยๆ ที่เพาะพันธุ์อยู่ในบ่อวัดโบสถ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นบ่อที่มีบอนนาด่างจำนวนมาก ให้เราได้เลือกชมกันอย่างจุใจกันเลยนะครับ บอนนาด่างต้นแม่ที่คุณชัยวัฒน์และคุณอัมพรได้นำมาลงไว้เริ่มแพร่พันธุ์ออกลูกเป็นบอนนาด่างสวยๆหลายต้น หลากหลายลาย ดูแล้วอดใจไม่ไหว อยากเป็นเจ้าของครอบครองสักต้นหนึ่งเลยนะครับ เพชรประกายริมบึง เป็นบอนนาไทยด่างที่มีความเสถียร มีด่างขาว ด่างเหลือง ด่างเขียว สวยงามมากนะครับ ความสูงเกือบ 2 เมตร ใบใหญ่หนา กลางตึง มีความแข็งแรงมาก ลักษณะความด่างจะด่างตั้งแต่ใบลงมาถึงก้าน ลงไปถึงโคน จัดว่าเป็นบอนนาที่ด่างตั้งแต่ใบลงมาถึงโคนต้นเลยนะครับ หากชื่นชอบบอนนาไทยด่าง เพชรประกายริมบึง ติดต่อสอบถามได้ทาง Facebook ลอล่าริมบึง ตามนี้เลยนะครับ หรือสามารถสอบถามได้อีกหนึ่งช่องทาง Facebook คือ Facebook ยุ้ยอัมพร สอบถามเรื่องบอนนาด่างสวยๆได้เลยนะครับ เล่าย้อนเวลาขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมบอนนาไทยให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางไปถึงทั่วโลก หากผิดพลาดทางข้อมูลประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ